วันนี้จะพามาทานข้าวต้มอาร์ตี้นะครับ มีทั้งแบบน้ำและแบบแห้งนะครับ วันนี้จะมามานำเสนอแบบแห้งนะครับ เมนูแรกเป็นข้าวแห้งบกนะครับ กระดูกหมูชิ้นใหญ่สุดๆ หมูก้อนนี่ก็สูตรโบราณมากครับ เป็ดไม่เหนียวครับ รสชาติดีกลมกล่อม เลือดอวบอัน กระเพาะนี่ทีเด็ดเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับ ไส้อ่อนไม่เหนียวครับ ทางร้านใส่กระเทียมเจียว ขึ้นฉ่ายและตังไฉ่นะครับ กระเทียมเจียวเจียวเองหอมสุดๆครับ อีกเมนูนะครับ ข้าวแห้งทะเลครับ ปลากุ้งหมึก ชิ้นโตๆเลยนะครับ เช่นเคยครับ ใส่กระเทียม แล้วก็ขิงซอย ผักชีครับ ตังไฉ่ ข่าป่น โรยพริกไทยนิดหน่อยครับ เวลาทานครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรของอาร์ตี้นะครับ สูตรทางร้าน พริกไทยครับ แล้วก็โรยเต้าเจี้ยวเหมือนเดิมครับ พริกดองนิดหน่อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ โอ้โห เนื้อเป็ด จุยซี่มากครับ ชุ่มฉ่ำ ไส้อ่อนไม่เหนียวครับ กระเพาะเนี่ยทีเด็ดเลยครับ กรุบกรุบคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ หมู